สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพบนะครับประกาศนะครับของกรมทางหลวงนะครับ รับสมัครพนักงานราชการนะครับ ซึ่งรับสมัครค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ รับทั้งหมดนะครับหกตำแหน่งนะครับ สิบแปด อัตรานะครับ อ่าเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่ารับตำแหน่งอะไรบ้างนะครับก็ซึ่งในประกาศเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียว แต่ว่าถ้าท่านใดอยากรู้รายละเอียดของตำแหน่งนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์หรือเว็บไซต์เนี่ยนะครับ ไว้ด้านล่างนะครับของคลิปนั่นเองนะครับอ่าเรามาดูผมจะเล่าคร่าวๆก่อนนะครับหนึ่งตำแหน่งพนักงานบริการหนึ่งอัตรานะครับ วุฒิมศสาม มสาม มหกนะครับ หรือวุฒิประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ ทางการพาณิชย์นะครับ หรือวิชาชีพอาชีพหนึ่งนั่นเองนะครับ หรือนะครับใบประกาศนียบัตร มัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ วิชาอาชีพสองนะครับ ทางพาณิชยกรรมเช่นเดียวกันนะครับ ปวทก็ได้นะครับ หรือเทียบเท่าไม่ต่ำกว่านี้นะครับ ทางธุรกิจช่างพิมพ์ หรือได้ประกาศนียบัตรอนุปริญญานะครับ หรือไม่ต่ำกว่านี้นะครับอ่าซึ่งคร่าวๆจะประมาณนี้นะครับ ส่วนตำแหน่งที่สองนะครับ พนักงานธุรการหนึ่งอัตรานะครับ อันนี้จะสังกัดนะครับ แขวงทางหลวงจันทบุรีนะครับ ซึ่งแต่ละตำแหน่งนะครับ จะบรรจุ แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ จะมีตั้งแต่ฉะเชิงเทราจันทบุรีนะครับ หรือชลบุรีนั่นเอง จนกระทั่งถึงระยองนะครับอลองสังเกตหรือลองฟังดีๆนะครับ หรือจะเข้าไปดาวน์โหลดนะครับ ดูดีๆนะครับ สำหรับพนักงานธุรการนะครับ ก็ชุดวุฒินะครับ ปวส ปวท นะครับ ปวช นะครับ อย่างที่บอกนะครับ สังกัดแขวงทางหลวงจันทบุรีนั่นเองนะครับ ตำแหน่งที่สามนะครับพนักงานเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับจำนวนสามอัตรานะครับ สังกัดนะครับสำนักงานทางหลวงนะครับ ที่สิบสี่นะครับจำนวนหนึ่งอัตรานะครับ สังกัดนะครับทางหลวงฉะเชิงเทราหนึ่งอัตรา สังกัดทางหลวงจันทบุรีหนึ่งอัตรานะครับ ก็จะใช้วุฒินะครับ ปวช ปวท ปวส นะครับ หรือไม่ต่ำกว่านี้นะครับ สาขาวิชานะครับก็จะเป็นทางช่างยนต์นะครับ ช่างกลโรงงาน ช่างไฟฟ้า ช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ช่างวิทยุและช่างโทรคมนาคมนะครับ หรือใบประกาศนียบัตรสาขาคอมพิวเตอร์นะครับ เทคนิควิศวกรรมไฟฟ้า เทคนิควิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ หรือผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะครับ และทักษะนะครับที่ปฏิบัติมาไม่ต่ำกว่า ห้า ปีนั่นเองนะครับ อ่านี่ก็เป็นอย่างที่บอกนะครับสามอัตรา แต่แต่ละอัตรานี้ก็ทำแต่ละที่เลยนะครับ ไม่ไม่ได้ทำที่เดียวกันนะครับ ตำแหน่งนะครับที่สี่นะครับ พนักงานขับ และควบคุมเครื่องจักรนะครับจำนวนห้าอัตรานะครับ สังกัดทางหลวงที่สิบสี่นะครับหนึ่งอัตรา สังกัดทางหลวงชลบุรีที่หนึ่งนะครับหนึ่งอัตรา สังกัดทางหลวงชลบุรีที่สอง สองอัตรานะครับ สังกัดแขวงทางหลวงระยองนะครับหนึ่งอัตรานะครับ ก็ต้องมีแน่นอนนะครับใบอนุญาตขับขี่ตามกฎหมายนะครับ ซึ่งออกโดยกรมขนส่งทางบกนะได้รับวุฒินะครับไม่ต่ำกว่าวุฒิปวช ปวส ปวทนะครับ ในสาขานะครับ ช่างยนต์ ช่างกลโรงงาน ช่างไฟฟ้า ช่างกล ช่างโลหะ และช่างเชื่อมและแผ่นโลหะนะครับ ช่างกลเกษตร หรือเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถทักษะนะครับ ที่ปฏิบัติมานะครับ แล้วไม่ต่ำกว่า ห้า ปีนั่นเองนะครับ ตำแหน่งที่ห้านะครับ พนักงานโยธา เจ็ด อัตรานะครับ สังกัดสำนักงานแขวงทางหลวงที่ สิบสี่ จำนวน สี่ อัตรานะครับ สังกัด ทางหลวงชลบุรีจำนวน หนึ่ง อัตรานะครับ แล้วก็ สังกัด ทางหลวงนะครับของจังหวัดตราดนะครับ สอง อัตรานะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ วุฒิต้องไม่ต่ำกว่าวุฒิปวช ปวท ปวส นะครับ หรือเทียบเท่าไม่ต่ำกว่านี้นะครับ สาขาช่างก่อสร้าง ช่างสำรวจ ช่างโยธา ช่างเขียนแบบ สถาปัตย์ เทคนิควิศวกรรมโยธา เทคนิควิศวกรรมสำรวจนะครับ เทคนิคสถาปัตยกรรม หรือเป็นผู้มีความรู้ความสามารถอย่างที่บอกนะครับ ทักษะต้องปฏิบัติมาแล้วไม่ต่ำกว่า ห้า ปีนั่นเองนะครับ ตำแหน่งที่หกนะครับ พนักงานก่อสร้างนะครับ สังกัด สำนักงานทางหลวงที่ สิบสี่ นะครับ วุฒิการศึกษาไม่ต่ำกว่าวุฒิปวช ปวท ปวส นะครับ ช่างก่อสร้างสำรวจโยธานะครับ วิศวกรรมโยธา เทคนิคช่างสำรวจนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ต้องมีผู้ที่มีทักษะและปฏิบัติมาแล้วไม่ต่ำกว่า ห้า ปีนั่นเองนะครับ ซึ่งมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ถ้าท่านใดฟังไม่ทันนะครับ เข้าไปดาวน์โหลดนะครับ รายละเอียดนะครับ เพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวผมอย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวผมให้เว็บไซต์หรือลิงก์ไปนะครับ คุณสมบัติทั่วไปนะครับ ก็อย่างที่บอกมีสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ ก็อย่างที่บอกเช่นเดียวกันก็คือตามระเบียบของกพนั่นเองนะครับ วันเวลาสมัครนะครับ ยื่นใบสมัครด้วยตนเองนะครับ ที่ งานสารบัญนะครับ สำนักงานทางหลวง ที่ สิบสี่ นะครับ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวานะครับ สองห้าห้าเก้า นะครับ ในวันเวลาราชการนะครับ หลักฐานนะครับที่ต้องยื่นนะครับ ก็จะเป็นรูปถ่ายนะครับ นิ้วครึ่งนะครับ ถ่ายไว้ไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับจำนวน สาม รูปนะครับ ใบประกาศนียบัตร ใบสุทธินะครับ ใบแสดงผลการเรียนนะครับ วุฒิการศึกษานะครับจำนวน สอง ฉบับนะครับ โดยจะต้องสำเร็จและอนุมัติภายในวันก่อนวันที่ปิดสมัครนะครับ ภายในวันที่ปิดสมัครนั่นเองนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ธันวานั่นเองนะครับ ถ้าท่านใดไม่สามารถนำหลักฐานมายื่นได้นะครับ ให้นำหนังสือรับรองคุณวุฒินะครับ ที่โดยหนังสือรับรองนี้จะต้องระบุสาขาที่สำเร็จและวันที่สำเร็จนะครับ ที่ได้รับอนุมัติให้อยู่ภายใต้เงื่อนไขนั้นด้วยนะครับสำเนาบัตรประชาชนนะครับจำนวนอย่างและทะเบียนบ้านนะครับจำนวนอย่างละสองฉบับนะครับ สำเนาหลักฐานอื่นนะครับ การสมรสนะครับ ชื่อเปลี่ยนชื่อนามสกุลต่างๆนะครับ หนังสือรับรองการผ่านงานจำนวนหนึ่งฉบับนะครับ หนังสือนะครับสำคัญรับรองการผ่านการเกณฑ์ทหารสำหรับ เพศชายนะครับ ก็สดแปด สดเก้านะครับ สดสี่สามนะครับ ก็รายละเอียดเอกสารก็นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ ผู้สามารถผู้สมัครนะครับ สามารถสมัครได้แค่เพียงหนึ่งตำแหน่งหรือหนึ่งหน่วยงานเท่านั้นนะครับ ประกาศรายชื่อนะครับ ก็จะประกาศ ที่สำนักงานทางหลวงที่ สิบสี่ นะครับ จะประกาศรายชื่อ หรือสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับ ภายในวันที่รู้สึกจะประกาศวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าเก้า นะครับ ก็ณ สำนักงานนะครับทางหลวงที่ สิบสี่ นะครับ หรือ ดับเบิลยู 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 นะครับ ดอท ดี โอ เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ก็ ลองเข้าไปดูได้นะครับ เกณฑ์การตัดสินก็ทั่วไปนะครับ ใช้เกณฑ์การตัดสินอย่างน้อยไม่ไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบนั่นเองนะครับ อ่าแล้วที่สำคัญนะครับ ถ้าท่านใดสนใจสมัครนะครับ อันนี้ก็คือความได้เปรียบอีกอย่างหนึ่ง ถ้าท่านสมัครก่อนนะครับ กรณีถ้าคะแนนเท่ากันนะครับ อ่าเขาก็จะให้ผู้ที่สมัครก่อนนะครับ ถือว่าเป็นผู้ที่มีความสนใจนะครับ ในการตั้งใจในการทำงานมากกว่านะครับ ก็เลยจะได้เปรียบนะครับ อันนี้ก็ถ้าใคร สนใจนะครับ ให้รีบสมัครได้เลยนะครับ ก็รายละเอียดนะครับจะเป็นดังนี้นะครับ ก็รายละเอียดนะครับก็จะเป็นคร่าวๆดังนี้นะครับ ยังไงเข้าไปดูในเว็บไซต์อีกทีนะครับ เพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหรือวุฒิการศึกษาต่างๆนะครับ ว่าเราเข้าเกณฑ์ไหมผ่านเกณฑ์ไหมนะครับเดี๋ยวดูจากลิงก์ด้านล่างได้นะครับ วันนี้เองนะครับก็มีตำแหน่งนะครับ อย่างที่บอกนะครับ น่าสนใจเลยทีเดียว ถ้าใครสมัครรีบสมัครนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านได้งาน